พออายุมากขึ้น หลายเรื่องในชีวิตก็เปลี่ยนไป อย่างที่เราเองก็ไม่ทันสังเกต ทั้งสภาพร่างกายที่ถดถอยลงทีละนิด ความสามารถบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม หรือโลกภายนอกที่เปลี่ยนเร็วจนตามไม่ทัน สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้สูงวัยหลายคนเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คนเดิม และบางครั้งคำพูดที่ออกมาจากความเหนื่อย ความน้อยใจ หรือความไม่มั่นใจ ก็อาจเผลอทำให้คนที่รักเราเจ็บปวด ทั้งที่ไม่ตั้งใจแม้แต่นิดเดียว ลูกหลานในบ้านอาจฟังคำพูดเหล่านั้นแล้วนิ่งเงียบ แต่ลึกๆแล้วพวกเขารู้สึกเสียใจ ไม่ใช่เพราะคำพูดนั้นรุนแรง แต่เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่ากำลังสูญเสียคนที่เขารักไปทีละน้อย ยิ่งเห็นพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ในบ้านพูดคำที่เหมือนผลักเขาออกจากชีวิต เขายิ่งรู้สึกว่าตัวเองดูแลได้ไม่ดีพอ ทั้งที่ความจริงแล้วผู้สูงวัยไม่ได้ต้องการห่างเหินเลย เพียงแต่บางครั้งไม่รู้จะสื่ออย่างไร ผู้สูงวัยหลายคนไม่เคยรู้ว่าคำบางคำที่ตัวเองพูด เป็นคำที่ลูกหลานจดจำมากที่สุด เพราะมันกระทบใจเขามากกว่าเรื่องใหญ่ ๆ อีกหลายเรื่อง ความตั้งใจดีของผู้สูงวัย บางครั้งถูกเข้าใจผิดเพียงเพราะวิธีพูดไม่ได้ตรงกับสิ่งที่รู้สึกอยู่ในใจ วันนี้อยากชวนให้เราเปิดใจมองอีกมุมหนึ่ง ว่าในทุกบ้านมักมีคำบางคำที่ผู้ใหญ่พูดเพราะเหนื่อย ท้อ หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่อยากเป็นภาระ แต่ลูกหลานกลับได้ยินเป็นอีกความหมายหนึ่งอย่างสิ้นเชิง ถ้าเราเข้าใจจุดนี้ได้ จะช่วยให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวอบอุ่นขึ้นทันที ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงคำพูด เจ็ด ประโยคสำคัญ ที่ผู้สูงวัยมักพูดโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่กลับบาดใจครอบครัวมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ นี่คือช่องสัจธรรมยามชรา พื้นที่เล็กๆสำหรับผู้สูงอายุ ที่เราจะมานั่งคุยกันด้วยภาษาธรรม ฟังเรื่องราวจริง ฟังข้อคิดง่ายๆ ที่อาจเปลี่ยนวิธีมองชีวิต และทำให้หัวใจเบาสบายกว่าที่เคย หนึ่ง เรื่องของฉันไม่ต้องมายุ่ง ประโยคนี้เป็นหนึ่งในคำที่ผู้สูงวัยพูดบ่อยที่สุด เวลารู้สึกว่าตัวเองยังดูแลชีวิตได้ ไม่อยากให้ลูกหลานลำบาก หรือไม่อยากให้ใครมาเห็นว่าตัวเองเริ่มทำอะไรได้ช้าลง แต่แม้จะพูดด้วยความหวังดีลึกๆว่า อย่าเป็นห่วงกันเลย ลูกหลานกลับได้ยินเป็นอีกความหมายหนึ่งทันที คือ พ่อแม่ไม่อยากให้เราเข้าไปใกล้ ไม่ต้องการให้เราอยู่ข้างๆ และนี่คือจุดที่ทำให้เกิดระยะห่างโดยที่ใครก็ไม่ตั้งใจสำหรับผู้สูงวัย การบอกว่าไม่ต้องมายุ่ง มักจะมาจากความรู้สึกว่า ตัวเองยังอยากเป็นหัวหน้าชีวิตตัวเอง อยากตัดสินใจเอง อยากทำอะไรด้วยมือของตัวเองอยู่เสมอ มันคือความภาคภูมิใจ ความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่แก่ ยังไม่เป็นภาระ แต่สำหรับลูกหลานที่คอยดูแล กลับไม่ใช่แบบนั้น เขารู้ดีว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปทั้งหมดคือความห่วง และคำคำเดียวนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนความหวังดีถูกผลักกลับมาที่ประตู หลายครั้งสิ่งที่ซ่อนอยู่ในคำว่าไม่ต้องมายุ่ง คือความกลัวลึกๆของผู้สูงวัย กลัวว่าถ้าลูกหลานเห็นว่าเราทำอะไรไม่ไหว เขาจะรู้สึกหนักใจ หรือจะมองว่าเราเป็นภาระ กลัวว่าตัวเองไม่เก่งเหมือนเดิม ไม่แข็งแรงเหมือนเดิม หรือกลัวว่าการขอความช่วยเหลือจะทำให้ตัวเองดูด้อยค่าลง ผู้สูงวัยหลายคนจึงเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว และผลักทุกคนออกไปด้วยประโยคนี้โดยไม่รู้ตัว แต่สิ่งที่เกิดในใจลูกหลานตรงกันข้ามเสมอ ลูกหลานฟังประโยคนี้แล้วเจ็บ เพราะรู้สึกเหมือนตัวเองไม่สำคัญ ทั้งที่ความจริงแล้ว เขาแค่อยากเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพ่อแม่ อยากช่วย อยากดูแล อยากทำให้ท่านสบายที่สุดในช่วงเวลาที่ควรจะได้พักจากความเหนื่อยตลอดชีวิตที่ผ่านมา เมื่อได้ยินคำพูดที่เหมือนเป็นการปิดประตู เขาจะเริ่มไม่กล้าถาม ไม่กล้าช่วย ไม่กล้าเข้าไปยุ่ง เพราะกลัวว่าผู้ใหญ่จะรำคาญ ผลที่เกิดคือ ความห่างแบบเงียบๆ ที่ค่อยๆสะสม จนสุดท้ายทุกคนอยู่ในบ้านเดียวกัน แต่รู้สึกเหมือนอยู่กันคนละโลก เพราะฉะนั้นแม้คำว่า เรื่องของฉันไม่ต้องมายุ่ง จะดูธรรมดา แต่จริงๆ แล้วมันสะท้อนทั้งความภูมิใจของผู้สูงวัย และความเจ็บเบาๆของลูกหลานพร้อมกัน มันคือประโยคที่ไม่มีใครตั้งใจทำร้ายใคร แต่สามารถทำให้ความสัมพันธ์อ่อนไหวแบบไม่รู้ตัว ถ้าผู้สูงวัยรู้ว่าลูกหลานไม่ได้มายุ่งเพราะสงสัย แต่เพราะรักมากกว่าเดิม บางทีคำนี้อาจไม่จำเป็นต้องใช้เลยด้วยซ้ำ สอง ฉันเป็นภาระของพวกแกใช่ไหม ประโยคนี้เป็นหนึ่งในคำที่ทำให้ลูกหลานเจ็บที่สุด ทั้งที่ผู้พูดไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใครเลยสักนิด ผู้สูงวัยหลายคนเอ่ยคำนี้ออกมาจากความรู้สึกน้อยใจ เหนื่อย หรือตอนที่รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรได้ไม่เหมือนเดิม จนเริ่มกลัวว่าแค่การมีอยู่ของตัวเองจะทำให้ครอบครัวลำบาก ทั้งที่ลูกหลานไม่เคยคิดแบบนั้นเลยแม้แต่วินาทีเดียว ในหัวใจของผู้สูงวัย ประโยคนี้มักเกิดขึ้นเวลามีบางอย่างทำไม่ได้เหมือนก่อน เช่น เดินช้าลง ลืมบางเรื่อง ต้องให้คนช่วยบ่อยขึ้น หรือไปโรงพยาบาลถี่ขึ้น ความรู้สึกว่าฉันไม่อยากให้ใครเดือดร้อน กลายเป็นความรู้สึกผิดที่ซ่อนอยู่ข้างในอย่างเงียบๆ พอมีโอกาสจึงหลุดออกมาเป็นคำว่า เป็นภาระใช่ไหม แต่ในมุมลูกหลานคำนี้เหมือนถูกแทงตรงกลางใจ เพราะมันทำให้รู้สึกว่า ความรักและความหวังดีของตัวเองกลับถูกตีเป็นความลำบาก ทั้งที่ความจริงแล้ว สิ่งที่เขาทำไม่ว่าจะพาไปหาหมอทำงานบ้านแทน หรือคอยช่วยดูแลเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เขาทำเพราะรัก ไม่ใช่เพราะจำใจทำ ลูกหลานหลายคนตั้งใจดูแลพ่อแม่มากกว่าที่พ่อแม่คิด แต่คำพูดนี้กลับทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองดูแลได้ไม่ดีพอ จนคนที่รักต้องมาน้อยใจแบบนี้ ผู้สูงวัยจำนวนมากไม่ได้รู้ตัวว่าการพูดว่าเป็นภาระไหมทำให้ลูกหลานเกิดความรู้สึกผิดเพิ่มขึ้น ทั้งที่ในใจของผู้สูงวัยต้องการเพียงแค่ความมั่นใจว่า ตัวเองยังมีค่า ยังสำคัญ และยังไม่ทำให้ใครลำบากจริง ๆ การถามแบบนี้จึงไม่ใช่การขอคำตอบ แต่มาจากความต้องการการยืนยัน การให้กำลังใจ และการได้ยินว่า ไม่ใช่เลย ทุกคนรักและอยากดูแลคุณเสมอ หลายบ้านเกิดระยะห่างเพราะประโยคนี้โดยไม่รู้ตัว ลูกหลานบางคนกลัวว่าผู้ใหญ่จะรู้สึกแย่ จึงไม่กล้าพูด ไม่กล้าขอให้ทำอะไร ไม่กล้าเสนอความช่วยเหลือ แม้เป็นเรื่องที่จำเป็นจริง ๆ ผลที่ได้คือ ผู้สูงวัยยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยว ส่วนลูกหลานก็ยิ่งกลัวจะทำให้ผู้ใหญ่เสียใจ กลายเป็นความเข้าใจผิดซ้ำๆที่ไม่มีใครตั้งใจให้เกิดขึ้นเลย ความจริงแล้ว การดูแลกันไม่ใช่ภาระ แต่เป็นช่วงเวลาสุดท้ายของความผูกพันที่ทุกคนอยากทำด้วยหัวใจ ผู้สูงวัยไม่ได้เป็นภาระและไม่เคยเป็นสำหรับลูกหลานเลย สิ่งเดียวที่ทำให้ครอบครัวเจ็บจริง ๆ คือคำพูดที่บอกว่าตัวเองไม่มีค่า ทั้งที่สำหรับลูกหลานแล้ว ผู้ใหญ่ในบ้านคือคนที่สำคัญที่สุดเสมอ สาม. พวกแกไม่มีทางเข้าใจหรอก ประโยคนี้เป็นหนึ่งในคำที่ทำให้ช่องว่างระหว่างผู้สูงวัยกับลูกหลานกว้างขึ้นมากที่สุด ทั้งที่ผู้พูดไม่เคยตั้งใจทำร้ายใคร ผู้สูงวัยมักพูดคำนี้ เพราะรู้สึกว่าตัวเองผ่านเรื่องหนักๆมามาก ผ่านโลกมาเยอะกว่า และความคิดความรู้สึกของคนรุ่นหลัง อาจตามไม่ทันสถานการณ์ที่ผู้ใหญ่กำลังเผชิญอยู่ ความเจ็บปวด ความกลัว หรือความไม่สบายใจบางอย่าง ผู้สูงวัยคิดว่า คนอายุน้อยไม่เข้าใจหรอก และมันถูกเปล่งออกมาเป็นประโยคนี้โดยไม่ทันคิด แต่สำหรับลูกหลานคำคำนี้เจ็บลึกกว่าที่ผู้ใหญ่คิด เพราะมันเหมือนการบอกว่า ไม่ต้องพยายามเข้าใจฉันหรอก ไม่มีประโยชน์ ทั้งที่ลูกหลานจำนวนมากพยายามอย่างที่สุดแล้ว พยายามจะเข้าใจ พยายามจะถาม พยายามจะอยู่ข้างๆ และพยายามฟังด้วยความรัก แต่คำนี้กลับทำให้เขารู้สึกเหมือนความพยายามทั้งหมดไม่มีค่า ในมุมของผู้สูงวัย ความรู้สึกว่าคนรุ่นใหม่ไม่เข้าใจ มักมาจากหลายสาเหตุ โลกเปลี่ยนเร็ว ค่านิยมเปลี่ยนไว ลูกหลานโตขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ต่างจากสมัยของเราอย่างสิ้นเชิง ทำให้ผู้ใหญ่รู้สึกว่าระยะห่างมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ และบางครั้งคำพูดนี้ก็หลุดออกมาตอนที่เหนื่อยหรือไม่อยากอธิบายซ้ำๆ จึงพูดเหมือนตัดบทไปว่า พวกแกไม่เข้าใจหรอก แต่ในความเป็นจริง ลูกหลานเข้าใจมากกว่าที่ผู้สูงวัยคิด เขาอาจไม่เคยผ่านสงคราม ความยากจน หรือความลำบากแบบรุ่นพ่อแม่ แต่เขาเข้าใจความเจ็บปวด ความกลัว และความโดดเดี่ยว เขารู้ว่าที่ผู้ใหญ่เป็นแบบนี้ เพราะผ่านเรื่องหนักเกินมนุษย์คนหนึ่งควรเจอ และเขาอยากช่วย อยากทำให้พ่อแม่สบายขึ้น อยากทำให้คนในบ้านมีความสุข แต่เมื่อเจอประโยคนี้ เขาจะถอยทันที เพราะคิดว่าผู้ใหญ่ไม่ต้องการให้เขาเข้าไปใกล้ ปัญหาของคำว่า พวกแกไม่มีทางเข้าใจหรอก จึงอยู่ที่มันทำให้ทั้งสองฝ่ายหยุดพยายามโดยไม่รู้ตัว ผู้สูงวัยรู้สึกว่า พูดไปก็ไม่มีใครเข้าใจ ส่วนลูกหลานรู้สึกว่า เข้าไปใกล้ก็จะถูกปฏิเสธอยู่ดี ความห่างจึงเกิดขึ้นแบบเงียบๆ แม้อยู่บ้านเดียวกัน สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ ลูกหลานไม่ต้องการเข้าใจทั้งหมดก็ได้ เขาแค่อยากให้ผู้ใหญ่เปิดพื้นที่ให้เข้าไปอยู่ใกล้ๆกับความรู้สึกนั้นบ้าง ไม่ใช่ปิดด้วยประโยคที่เหมือนตัดโอกาส เขาอยากฟัง แม้จะฟังไม่หมด เขาอยากช่วย แม้จะช่วยได้ไม่ทุกเรื่อง และเขาอยากอยู่ข้างๆ แม้จะไม่เข้าใจทุกมุมของชีวิตผู้ใหญ่ คนรุ่นหลานอยากเป็นที่พึ่ง เหมือนที่พ่อแม่เคยเป็นให้เขามาตลอด สุดท้าย ความสัมพันธ์ไม่ได้แข็งแรงเพราะเข้าใจกันทั้งหมด แต่แข็งแรงเพราะยอมให้กันเข้าใกล้ แม้จะไม่เข้าใจทั้งหมด และนี่คือสิ่งที่คำพวกนี้มักปิดกั้นโดยไม่ตั้งใจ สี่. จะทำอะไรก็ทำไป ฉันไม่สำคัญแล้ว นี่เป็นหนึ่งในคำพูดที่ลูกหลานได้ยินแล้วจุกที่สุด ทั้งที่คนพูดไม่ได้ตั้งใจให้ใครรู้สึกผิดเลย ผู้สูงวัยจำนวนมากมักพูดประโยคนี้ตอนรู้สึกว่า ตัวเองไม่มีพลังเหมือนเมื่อก่อน หรือเวลาตัดสินใจเรื่องในบ้าน แล้วเสียงของตัวเองไม่ดังเหมือนครั้งยังหนุ่มยังสาว สิ่งที่ซ่อนอยู่ในคำนี้ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความรู้สึกว่า ยุคของฉันผ่านไปแล้ว และไม่อยากให้ใครลำบาก เพราะต้องมาถามความเห็นตัวเองบ่อยๆ ผู้สูงวัยบางคนรู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นคนที่โลกเดินผ่านไปอย่างเงียบๆ ความเร็วของสังคม การเปลี่ยนแปลงของโลกใหม่ และวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมทำให้เขารู้สึกว่าเสียงของเขาไม่มีความหมายเหมือนแต่ก่อน พอลูกหลานถามความคิดเห็น เขากลับรู้สึกเกรงใจ กลัวตอบผิด กลัวตัวเองดูเชย หรือกลัวว่าตัวเองจะเป็นตัวถ่วง ทุกอย่างรวมกันกลายเป็นประโยคว่า ฉันไม่สำคัญแล้ว แต่ในมุมลูกหลาน ประโยคนี้เหมือนถูกตัดใจจากคนที่รักที่สุด ลูกหลานอยากให้ผู้ใหญ่รับรู้ว่า เขายังมีคุณค่าอยู่เสมอ ความเห็นของเขายังสำคัญ และการได้ถามความคิดเห็นผู้ใหญ่ ไม่ใช่ภาระ แต่เป็นความสุข เป็นการให้สิทธิผู้ใหญ่ได้ร่วมตัดสินใจในชีวิตของครอบครัวเหมือนเดิม การได้ฟังความคิดของพ่อแม่ หรือผู้ใหญ่ในบ้าน เป็นเหมือนแรงยึดเหนี่ยวที่ทำให้ลูกหลานรู้สึกไม่โดดเดี่ยวในการใช้ชีวิต สิ่งที่เจ็บสำหรับลูกหลานคือ เมื่อได้ยินคำว่า จะทำอะไรก็ทำไป มันเหมือนผู้ใหญ่ยอมแพ้ เหมือนบอกว่าไม่ต้องการมีตัวตนในการตัดสินใจของบ้านอีกต่อไป ทั้งที่ลูกหลานอยากให้ผู้ใหญ่มีส่วนร่วมเสมอ ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก เพราะมันคือความผูกพันที่สืบต่อกันมาทั้งชีวิต หลายครั้ง ผู้สูงวัยพูดคำนี้ เพราะไม่อยากมีปัญหา ไม่อยากขัดใจใคร และกลัวว่าตัวเองจะเป็นต้นเหตุให้ครอบครัวทะเลาะกัน ความรู้สึกว่า อย่าให้ต้องเลือก อย่าให้ต้องตัดสินใจ มาจากความหวังดี แต่ลูกหลานกลับรับไปอีกแบบหนึ่งโดยไม่ตั้งใจ คือรับไปว่า พ่อแม่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าในบ้าน คำพูดเพียงประโยคเดียว สามารถทำให้ความสัมพันธ์ในบ้าน ห่างกันได้แบบค่อยเป็นค่อยไป ผู้ใหญ่นิ่ง เพราะคิดว่าตัวเองไม่สำคัญ ลูกหลานเงียบ เพราะกลัวทำให้ผู้ใหญ่เสียใจ ผลคือทุกคนรักกันเหมือนเดิม แต่ไม่มีใครกล้าพูด ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ในเรื่องความรู้สึก แท้จริงแล้ว ความสำคัญของผู้ใหญ่ไม่เคยลดลงจากชีวิตลูกหลานเลย ไม่ว่าวันนี้จะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ความเห็นของผู้ใหญ่ยังเป็นที่พึ่ง เป็นเข็มทิศ และเป็นเสียงที่ลูกหลานอยากฟังมากที่สุดเสมอ เพียงแต่คำพูดบางคำทำให้ทุกคนถอยออกจากกันโดยไม่ตั้งใจ ห้า ไม่ต้องซื้ออะไรให้ฉันหรอก เปลืองเงิน ประโยคนี้เป็นหนึ่งในคำที่ผู้สูงวัยพูดด้วยความหวังดีมากที่สุด แต่กลับเป็นประโยคที่ทำให้ลูกหลานเสียใจมากที่สุดแบบไม่ตั้งใจ ผู้สูงวัยมักพูดเพราะรู้ว่าลูกหลานมีภาระ มีงาน มีครอบครัว มีเรื่องต้องใช้เงินเยอะ จึงไม่อยากให้ตัวเองกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้ใครต้องจ่ายเพิ่ม ไม่อยากให้ลูกหลานเดือดร้อน หรือรู้สึกว่าเพราะผู้ใหญ่คนเดียวทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แต่ในความเป็นจริง ลูกหลานไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย ลูกหลานหลายคนทำงานหนัก ก็เพราะอยากให้ที่บ้านสบาย อยากตอบแทนคนที่เลี้ยงดูตัวเองมาทั้งชีวิต อยากมีโอกาสทำสิ่งดีๆ ให้ผู้ใหญ่บ้างไม่มากก็น้อย ดังนั้นเวลาพ่อแม่หรือผู้ใหญ่พูดว่า อย่าซื้อให้เปลืองเงิน ความรู้สึกของลูกหลานไม่ได้โล่งใจ แต่กลับปวดใจ เพราะมันทำให้เขารู้สึกเหมือนความตั้งใจดีถูกปฏิเสธ ในมุมผู้สูงวัยคำนี้มาจากน้ำใจล้วนๆ ความคิดว่าฉันอยู่ได้ไม่ต้องมีอะไรพิเศษ หรือของเดิมก็พอแล้ว รวมถึงความกลัวลึกๆ ว่าลูกหลานต้องลำบากเพิ่ม เพียงเพราะอยากให้ของขวัญหรือช่วยเหลือบางอย่าง ผู้สูงวัยหลายคนใช้ชีวิตประหยัดมาตลอด อดออมจนชิน การรับของหรือรับความช่วยเหลือจากลูกหลานจนอายุเยอะแล้ว จึงรู้สึกเกรงใจโดยอัตโนมัติ แต่สิ่งที่ลูกหลานรู้สึกกลับต่างออกไปโดยสิ้นเชิง การได้ซื้อของให้ การได้ดูแลบ้างเล็กน้อย เป็นความสุข เป็นความภูมิใจ และเป็นวิธีตอบแทนที่เขาทำได้จริงในช่วงเวลานี้ ยิ่งผู้ใหญ่บอกว่าเปลืองเงิน ลูกหลานยิ่งรู้สึกเหมือนสิ่งที่ตัวเองอยากทำเพื่อความรักกลับไร้ค่า ทั้งที่เขาตั้งใจเต็มใจอย่างที่สุด หลายบ้านเกิดเหตุการณ์แบบนี้ จนลูกหลานเริ่มลังเล ไม่รู้ว่าควรซื้อของดีๆ ให้พ่อแม่ไหม ไม่กล้าพาไปกินข้าวดีๆ ไม่กล้าให้ของขวัญวันเกิด เพราะกลัวผู้ใหญ่จะบ่นว่าเกินจำเป็น แต่ผลสุดท้ายคือ ทั้งสองฝ่ายเสียโอกาส ผู้ใหญ่ไม่ได้รับสิ่งที่ลูกหลานอยากมอบให้ และลูกหลานเองก็เก็บความตั้งใจดีไว้เงียบๆ เพราะมันคือคำว่า เปลืองเงิน จึงไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องของคุณค่าในใจ
ผู้ใหญ่คิดว่าตัวเองไม่ควรรับของจากลูกหลาน แต่ลูกหลานกลับคิดว่า พ่อแม่มีค่าเกินกว่าจะไม่รับอะไรจากเราเลย แท้จริงแล้ว สิ่งที่ลูกหลานให้ได้ ไม่ใช่ของราคาแพง แต่คือความรู้สึกอยากดูแล อยากตอบแทน และอยากทำให้คนที่รักมีความสุข ไม่ใช่ภาระสักอย่าง และการรับมันไว้ก็ไม่ใช่ความลำบากใจ แต่มันคือความสุขเล็กๆ ที่ทำให้ครอบครัวใกล้กันมากขึ้น
สอง สมัยฉันยังดีกว่าสมัยนี้เยอะ ประโยคนี้เป็นคำที่ผู้สูงวัยพูดจากความคิดถึงชีวิตในอดีตมากกว่า มากกว่าต้องการเปรียบเทียบกับปัจจุบันจริง ๆ สมัยก่อนหลายอย่างเรียบง่ายกว่า ผู้คนสนิทกันกว่า ค่าครองชีพไม่หนักเท่าสมัยนี้ ทุกอย่างดูมีความหมายและจับต้องได้มากกว่า เมื่อกลับมามองยุคปัจจุบันที่เร็วขึ้น ซับซ้อนขึ้น และวุ่นวายกว่าเดิมหลายเท่า ผู้สูงวัยจึงเผลอนึกถึงเวลาที่เรียบง่ายกว่านั้น และพูดออกมาว่า สมัยฉันยังดีกว่าสมัยนี้เยอะ แต่สำหรับลูกหลานคำนี้กลับฟังเหมือนเป็นการบอกไกลๆ ว่าสิ่งที่พวกแกทำสู้สมัยฉันไม่ได้ หรือชีวิตของพวกแกมันไร้คุณค่า ทั้งที่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นเลย แม้ผู้สูงวัยจะตั้งใจเพียงเล่าอดีตด้วยรอยยิ้ม แต่ลูกหลานบางคนรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกเปรียบเทียบ ถูกตัดสิน หรือถูกลดความสำคัญในแบบที่อธิบายไม่ถูก ผู้สูงวัยหลายคนไม่ได้รู้ว่าโลกทุกวันนี้แม้จะสะดวกขึ้น แต่หนักขึ้นมาก การแข่งขันสูงขึ้น ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น ความกดดันมากกว่าเดิมหลายเท่า ปัญหาใหม่ๆเกิดขึ้นทุกสัปดาห์ ชีวิตของลูกหลานจึงเต็มไปด้วยความเหนื่อยที่ต่างจากสมัยก่อน เมื่อได้ยินคำว่า เมื่อก่อนดีกว่า มันทำให้เขารู้สึกว่าความพยายามของตัวเองไม่เคยเพียงพอ ในมุมของผู้สูงวัยคำนี้เกิดจากความรู้สึกโหยหาอดีตที่ทุกอย่างดูง่ายกว่า โลกมันเล็กกว่า คนไว้ใจกันง่ายกว่า และชีวิตมีหลักยึดเหนี่ยวที่ชัดเจนกว่า พอมาเจอสังคมยุคใหม่ที่เทคโนโลยีเร็วเกินคิด และความสัมพันธ์เปราะบางเกินคาด ก็ทำให้รู้สึกว่าสมัยนี้มันแปลกไปหมด จึงสะท้อนออกมาเป็นคำว่า สมัยฉันยังดีกว่า แต่สิ่งที่ลูกหลานอยากให้ผู้ใหญ่รู้คือ เขาไม่ได้อยากให้ใครมาเปรียบเทียบ หรือมาตัดสินว่ายุคไหนดีกว่า เขาแค่ต้องการให้ผู้ใหญ่เข้าใจว่า สมัยนี้มีปัญหาแบบใหม่ๆ ที่สมัยก่อนอาจไม่มี เช่น ภาระงานเยอะ ความคาดหวังสูง ความกดดันจากทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน การงานหรือชีวิตครอบครัว การฟังว่าสมัยก่อนดีกว่า จึงไม่ได้ให้ลูกหลานรู้สึกดีขึ้น แต่มันทำให้เขายิ่งรู้สึกกดดันว่า ในยุคของตัวเองกลับทำอะไรได้ไม่ดีพอ
คำพูดนี้ยังมีผลต่อความสัมพันธ์ในบ้าน เพราะมันทำให้ลูกหลานรู้สึกว่า ผู้ใหญ่ไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองกำลังพยายามทำในยุคที่สาหัสกว่าเดิมหลายเท่า ทั้งที่ในใจลึกๆของผู้ใหญ่ไม่ได้ตั้งใจลดคุณค่าของลูกหลานเลยแม้แต่นิดเดียว เขาเพียงแค่คิดถึงเวลาที่โลกเรียบง่ายกว่าเท่านั้น ถ้าผู้สูงวัยรู้ว่าลูกหลานไม่ได้อยากให้ยุคที่ผ่านมาโดนลืม แต่เขาอยากให้ผู้ใหญ่เห็นความลำบากของยุคนี้ด้วย ความเข้าใจระหว่างสองรุ่นจะลึกขึ้นมาก และคำพูดนี้จะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ห่างไกล แต่กลายเป็นบทสนทนาที่ต่อยอดกันได้ว่า เมื่อก่อนเป็นยังไง และสมัยนี้เป็นยังไง แบบที่ทำให้ทุกคนใกล้กันมากขึ้นกว่าเดิม เจ็ด โตแล้วจะทำอะไรก็เรื่องของแก ประโยคนี้ดูเผินๆ เหมือนเป็นคำที่เปิดอิสระให้ลูกหลานได้ตัดสินใจชีวิตของตัวเอง แต่ความจริงแล้วมันเป็นหนึ่งในคำพูดที่ทำให้ลูกหลานรู้สึกห่างเหินมากที่สุด ผู้สูงวัยหลายคนพูดประโยคนี้เพราะอยากให้ลูกมีพื้นที่ อยากให้ลูกใช้ชีวิตตามใจตนเอง ไม่อยากเป็นภาระ ไม่อยากให้ลูกต้องกังวลว่าทุกเรื่องต้องถามตัวเองก่อน แต่ลูกหลานจำนวนไม่น้อยกลับได้ยินเป็นอีกแบบหนึ่ง เหมือนผู้ใหญ่กำลังผลักเขาออกจากชีวิตโดยไม่ตั้งใจ สำหรับผู้สูงวัย ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในคำนี้ คือการยอมรับว่าลูกโตแล้ว และไม่อยากยึดเหนี่ยวลูกไว้เหมือนตอนเด็กๆ อยากให้ลูกมีอิสระ มีเส้นทางของตัวเอง และไม่อยากขัดใจหรือไปควบคุมเหมือนในอดีต หลายคนพูดด้วยความรัก แต่พูดออกมาในรูปแบบที่ฟังแล้วเหมือนตัดบทมากกว่าอบอุ่น ในมุมลูกหลานคำนี้เจ็บ เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่าผู้ใหญ่ไม่ต้องการมีส่วนร่วมในชีวิตเขาอีกต่อไป ทั้งที่ความจริง ลูกหลานอยากได้คำแนะนำ อยากได้ความคิดเห็น อยากรู้ว่าผู้ใหญ่คิดอย่างไร และอยากให้ผู้ใหญ่รู้ว่าเขายังเห็นคุณค่าของคำพูดท่านเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าโตแล้วก็ไม่จำเป็นต้องฟัง ความเป็นจริงคือ ยิ่งโต ยิ่งอยากมีใครสักคนคอยเป็นหลักให้เหมือนตอนเด็กๆเสียด้วยซ้ำ ลูกหลานในยุคนี้มีปัญหามากกว่าที่ผู้ใหญ่คิด ทั้งเรื่องงาน การเงิน ความสัมพันธ์ และความกดดันจากสังคม เมื่อหันไปขอคำปรึกษาแล้วได้คำว่า โตแล้วจะทำอะไรก็เรื่องของแก เขาจะรู้สึกเหมือนต้องเผชิญทุกอย่างลำพัง ความรู้สึกโดดเดี่ยวจึงเกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ แม้ผู้ใหญ่จะหวังดีมากก็ตาม คำนี้ยังทำให้ผู้ใหญ่ดูเหมือนไม่อยากเข้าไปยุ่ง ทั้งที่แท้จริง ผู้ใหญ่บางคนกลัวว่าจะให้คำแนะนำผิด กลัวทำให้ลูกหลานลำบาก หรือกลัวว่าความเห็นของตัวเองไม่ทันยุคสมัย จึงเลือกพูดแบบถอยๆ เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องรู้สึกผิดภายหลัง แต่ลูกหลานกลับรับไปอีกแบบหนึ่ง นั่นคือพ่อแม่ไม่สนใจแล้ว หลายบ้านจึงห่างกันเพราะประโยคนี้โดยไม่รู้ตัว ผู้ใหญ่คิดว่าตัวเองเปิดพื้นที่ให้ลูกใช้ชีวิต ส่วนลูกคิดว่าพ่อแม่ไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา กลายเป็นความเข้าใจผิดเล็กๆ ที่สะสมจนกลายเป็นความเงียบระหว่างกัน ความจริงแล้ว ลูกหลานไม่ได้ต้องการคำสั่ง แต่ต้องการคำแนะนำ ไม่ได้ต้องการให้ผู้ใหญ่ตัดสินใจแทน แต่ต้องการเดินไปด้วยกัน ไม่ได้ต้องการให้ผู้ใหญ่ยุ่งทุกเรื่อง แต่ต้องการรู้ว่าผู้ใหญ่ยังอยู่ข้างๆเหมือนเดิม ประโยคที่ดูเหมือนปล่อยวาง จึงกลายเป็นประโยคที่สร้างระยะห่างได้มากที่สุดโดยไม่ตั้งใจ และถ้าผู้ใหญ่รู้ว่าความเห็นของเขายังมีความหมายแค่ไหนสำหรับลูกหลาน บางทีคำนี้อาจไม่จำเป็นต้องใช้เลยด้วยซ้ำ ในทุกครอบครัว ผู้สูงวัยกับลูกหลานต่างรักกันมากกว่าที่แสดงออก แต่หลายครั้งความรักถูกบิดเบือนผ่านคำพูดที่หลุดออกมาจากความเหนื่อย ความน้อยใจ หรือความกลัว จนกลายเป็นความเข้าใจผิดโดยที่ไม่มีใครตั้งใจ แม้คำพูดจะเป็นเพียงประโยคสั้นๆ แต่ผลกระทบกลับลึกและยาวนานกว่าที่คิด เพราะมันกระทบตรงจุดที่อ่อนไหวที่สุดของคนในครอบครัว ความรู้สึกว่าตัวเองสำคัญแค่ไหนต่อกัน คำอย่างเรื่องของฉันไม่ต้องมายุ่ง หรือฉันเป็นภาระใช่ไหม ล้วนเกิดจากความเกรงใจของผู้สูงวัย แต่ลูกหลานกลับได้ยินเป็นการผลักออกจากชีวิต ส่วนคำว่าพวกแกไม่มีทางเข้าใจหรอก หรือฉันไม่สำคัญแล้ว มาจากความเหนื่อยและไม่มั่นใจในตัวเอง แต่ลูกหลานกลับรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยที่ผู้ใหญ่จะพึ่งได้ แม้แต่ประโยคที่ดูเหมือนหวังดี เช่น ไม่ต้องซื้ออะไรให้ เปลืองเงิน ก็ทำให้ลูกหลานรู้สึกเหมือนความรักและความตั้งใจดีถูกปฏิเสธ และคำว่า สมัยฉันดีกว่า อาจเป็นเพียงการคิดถึงอดีต แต่กลายเป็นแรงกดดันให้ลูกหลานรู้สึกว่าตัวเองทำได้ไม่ดีพอ สุดท้ายกับคำว่า โตแล้วจะทำอะไรก็เรื่องของแก ที่ตั้งใจให้ลูกมีอิสระ แต่กลับทำให้ลูกหลานรู้สึกโดดเดี่ยวแบบที่ผู้ใหญ่ไม่เคยรู้ แต่สิ่งสำคัญคือไม่มีคำไหนเกิดจากความไม่รัก ทุกประโยคมาจากความเหนื่อย ความเกรงใจ และความกลัวเสียคนที่รักไป ผู้สูงวัยพูดเพราะหวังดี ลูกหลานเสียใจเพราะรักมากเกินไป และเมื่อทั้งสองฝ่ายเข้าใจว่าความรู้สึกเป็นต้นเหตุของคำพูดเหล่านี้ ความสัมพันธ์จะกลับมาอุ่นขึ้นได้เสมอ